เดี๋ยวเราไปลองดูแสงที่ออกมาจากกริดตารางตรงนี้ดีกว่านะครับ ว่าแสงมันเป็นยังไงไปดูตรงนู้นเลยครับ และนี่ก็คือแสงที่ผมได้ใส่ตัวกริดตารางไปแล้วนะครับ ไฟ อาร์ จี บี อะไรอย่างเงี้ยมาเสริมให้มันดูเท่ขึ้น สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เป็นคลิปที่ไม่ได้ยาวมาก ผมมีอุปกรณ์หนึ่งตัวนะครับ ที่ใช้เป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับตัวโดมหรือว่า softbox แบบ parabolic หรือแบบทรงโดมนั่นเองนะครับ เป็นโดมแบบทรงกลม ตัวนี้จะเป็น honey grid หรือว่ากริดตารางรังผึ้งนะครับ ที่เป็นช่องๆแบบนี้ มีหลายคนสงสัยนะครับว่าไอตัวตารางหรือว่าตัว grid ตัวนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ แล้วก็จำเป็นมากน้อยแค่ไหน สมควรที่จะซื้อหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแจกแจงแล้วก็มาลองใช้งานให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ถึงความแตกต่างว่าระหว่าง softbox ที่ไม่มี grid กับ softbox ที่มีตัวกริดตารางตรงนี้นะครับ แสงเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็มันใช้งานกับงานประเภทไหนนะ เดี๋ยวผมจะพูดก่อนนะครับว่ากริดตารางตรงนี้ มีออกมากับโดมหรือว่า softbox แบบ parabolic เนี่ยทุกไซส์เลยที่มันเป็นทรงกลมนะครับ ใช้เฉพาะกับตัวโดมแบบ parabolic ที่มันเป็นทรงกลมสำหรับตัว strip ที่มันเป็นทรงสี่เหลี่ยม softbox ที่มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะมีกริดตารางแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะใช้หลักๆอยู่กับโดมสองประเภทนี้ parabolic หรือว่าโดมกับตัว softbox แบบ strip หรือว่าทรงสี่เหลี่ยม กริดตารางตัวนี้ใช้เอาไว้จำกัดแสงนะสำหรับคนที่ต้องการจัดทิศทางของแสงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ถ้าเราถ่ายแบบแล้วเน้นต้องการที่จะให้ตัวพิธีกรหรือว่าตัวแบบของเราไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือว่าภาพวิดีโอนะครับ ต้องการให้แสงไปเด่นอยู่ที่ตัวแบบเท่านั้น ไม่ต้องการให้แสงเนี่ยมันไหลไปโดนกับฉาก background หลัง ตัวกริดตารางตรงนี้จะมีความจำเป็นขึ้นมา เวลาเราใส่ตัวกริดตารางตรงนี้เข้าไปที่หน้า softbox ทรง parabolic หรือว่าทรง strip ก็ตามนะครับ แสงจากที่มันเดินทางได้ไกลประมาณขนาดนี้นะครับ พอเราใส่ตัวกริดตารางเข้าไป แสงจะโดนจำกัดระยะทางเหลือแค่ครึ่งเดียวนะครับ จากระดับนี้พอใส่เข้าไปเหลือระดับนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแสงเนี่ยจะไม่ไหลไปยังฉากข้างหลังนะครับ อันนี้เหมาะกับคนที่ต้องการถ่ายภาพแบบแนว dark มากๆ หรือว่าต้องการจัดแสงในสตูดิโอเหมือนที่ผมจัดอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็คือไม่ต้องการแสงสว่างให้มันทั่วทั้งฉากแบบนี้ ต้องการจำกัดแสงแค่กับตัวแบบหรือว่ากับตัว product เท่านั้น ไม่อยากให้มันเลยไปถึงฉากข้างหลัง หรือว่าไปโดนอุปกรณ์หรือว่าฉากต่างๆที่เราไม่พึงประสงค์นะครับ พูดอย่างนี้เพื่อนๆอาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่าอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูแสงที่ออกมาจากกริดตารางตรงนี้ดีกว่านะครับ ว่าแสงมันเป็นยังไงไปดูตรงนู้นเลยครับ และนี่ก็คือแสงที่ผมได้ใส่ตัวกริดตารางไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าสังเกตว่า character ของแสงที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ dark มากๆเลยนะครับ เน้นเฉพาะใบหน้าแล้วก็ตัวแบบเนี่ยเพื่อให้ได้แสงสว่างมาเฉพาะตรงนี้ไม่ให้ได้ไหลไปโดนฉากหลังนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีตัวกริดตารางนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เดี๋ยวผมจะเอากริดตารางออก อันนี้คือผมเอาตัวกริดตารางออกนะครับ นี่เอาออกมาแบบนี้นะครับ ซึ่งพอออกนะครับ งานแบบนี้จะเหมาะกับพวกงานแบบ beauty blogger นะครับ คือแสงเนี่ยมันจะไปแบบทั่วถึงเลยนะครับ ถ้าเกิดจริงๆแล้วผมวางไฟไว้สักสองดวงเงี้ย แสงมันก็จะสว่างแบบทั่วถึงเลยนะครับ แล้วคนที่เน้นเรื่องของ แบบก็ได้นะครับ แล้วก็ฉากหลังก็ได้นะครับ คืออยากให้แสงทั้งแสงใบหน้าพิธีกรแล้วก็แสงฉากหลังเนี่ยมันเท่าๆกันนะครับ เขาก็จะใช้เป็นแบบไม่ต้องใส่กริดตารางนะครับ คือไม่ได้จำกัดแสงเลยสำหรับคนที่อยากได้แนวแบบดุดันแบบมืดอึมครึมแบบ dark นะครับ เขาก็จะใส่ตัวกริดตารางตรงนี้เข้าไป เพื่อจำกัดแสงให้มันเดินทางได้สั้นลง ขณะนี้แสงนะครับ แบบไม่ใส่ตัวกริดตาราง มีแค่ softbox นะครับ มันก็จะจะไหลไปโดนฉากหลังตรงนี้ด้วย แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ผมใส่ตัวกริดตารางตรงนี้เข้าไป เห็นไหมครับว่าตัวกริดตารางเนี่ยจะทำหน้าที่ควบคุม control แสงนะครับ คือจำกัดแสงเนี่ยไม่ให้มันเดินทางไปได้ไกลมาก เพราะฉะนั้นแสงที่ออกมามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่สำหรับคนที่ต้องการจำกัดแสงเฉพาะจุดจริงๆอ่ะอันนี้ก็พอมองภาพออกแล้วนะครับว่าตัวกริดตารางเนี่ยเขาจะเอาไว้ใช้ทำงานอะไร แน่นอนครับสำหรับคนที่ต้องการ จำกัดแสงให้มันอยู่เฉพาะจุดที่เขาต้องการจริงๆนะครับ เขาก็จะใช้ตัวกริดตารางตรงนี้ครับใส่เข้าไปหน้า softbox แสงจะอยู่แค่ตรงนี้นะครับเขาจำกัดแสงได้ดีมากๆสำหรับตัวกริดตาราง แล้วคราวนี้ถ้าเกิดใครต้องการจัดแสงแบบ dark ๆอย่างนี้นะครับ เล่นสีสันนิดนึง อย่างผมมีพวกไฟ อาร์ จี บี อย่างเงี้ย ถ้าเกิดใครต้องการจัดแสงแนวนี้นะครับ ก็สามารถที่ทำได้เลยนะ เอาพวกไฟ อาร์ จี บี อะไรอย่างเงี้ยมาเสริมให้มันดูเท่ขึ้น อืม อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หรือว่าใครต้องการที่จะ แต่งเติมสี background ข้างหลังอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีกริดตารางนะครับ เดี๋ยวดูนะ ถ้าเกิดผมต้องการ background หลังให้เป็นไฟ อาร์ จี บี แบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีกริดตารางปุ๊บ สังเกตที่ไฟ อาร์ จี บี ที่อยู่ background นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะซีดลงทันทีเลย ไอ้พวกเส้นขอบๆตรงนี้นะครับ คือสีเนี่ยมันจะหายไปเลย เห็นไหม แล้วดูสีไฟ อาร์ จี บี มันค่อนข้างที่จะซีดนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีกริดตาราง ตัวนี้เข้าไป เห็นไหมครับว่าไฟ อาร์ จี บี เนี่ยมันเด่นขึ้นมาเลยนะครับมันดูสีสันเนี่ยเด้งขึ้นมาทันทีเลยอ่ะก็สำหรับใครที่ต้องการจัดฉากหลังให้เป็น background แบบนี้ก็ได้หรือว่าใครต้องการแบบแนวสีแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อจัดทิศทางของแสงก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานแต่หลักๆคือตัวกริดตารางตัวนี้นะครับเอาไว้ใช้จำกัดแสงให้อยู่เฉพาะวัตถุที่เราต้องการเท่านั้นครับจากเดินทางไกลขนาดนี้พอเราใส่เข้าไปเดินทางเหลือแค่นี้ครับเราสามารถควบคุมและ control แสงได้แบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับอันนี้ก็คือคุณประโยชน์แล้วก็หลักการในการใช้งานเจ้าตัวกริดตารางหรือว่า honey grid นั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสามารถที่จะเป็นเครื่องตัดสินใจให้เพื่อนๆได้ว่าจะซื้อตัวนี้ไปทำอะไรนะครับส่วนคลิปหน้าเราจะมีอุปกรณ์ตัวไหนมารีวิวหรือว่าเอามาทำให้เพื่อนๆได้ดูอีกว่าอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆทำหน้าที่อะไรนะครับติดตามชมกันในคลิปหน้าส่วนวันนี้หมดเวลาของผมนะครับ สวัสดีครับ